ณดินแดนอันไกลแสนไกล เหล่าเทเลทับบี้ออกมาวิ่งเล่น
1
1
2
2
3
3
4
4
Teletubbies.
ถึงเวลาสนุกแล้วสิ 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 ถึงเวลาสนุกแล้วสิ
Tinky Winky,
Tinky Winky,
Dipsy, La La,
La La,
Po, Teletubbies. Hello.
Uh-oh.
Tinky Winky, Dipsy, La La, Po, Teletubbies.
Teletubbies.
Big hug.
Uh-oh.
อ้าว เทเลทับบี้หายไปไหนแล้วล่ะ
เออเออดิปซี่
หมวกดิปซี่
หมวกดิปซี่ หมวกดิปซี่ ดูสิหมวกดิปซี่
หมวกดิปซี่ หมวกดิปซี่
หมวกดิปซี่
หมวกดิปซี่
ดูสิหมวกดิปซี่ ฮะ
หายไปแล้วอ่ะ
หมวกดิปซี่
หายไปแล้ว
หายไปแล้ว หายไปแล้ว เอ๊ะ
เอโอ
ทิงกี้วิงกี้
ดิปซี่ ลาลา
โธ่
สวัสดี สวัสดีสวัสดีสวัสดี สวัสดีสวัสดีสวัสดี มาเล่นดินเหนียวในบ้านกัน เล่นดินเหนียวกัน ผมชื่อรูเบน และนี่พี่ชายผมเลียมครับ น้ำจะทำให้ดินเหนียวนิ่ม ผมจะทำหัว ส่วนเลียมทำอะไรอยู่อะ
ทำหัวเหมือนกัน
ปากกว้างกว้าง หู หวีผมสักหน่อย ดูดีอ่ะ เอ้ยหล่อแล้วอ่ะ จัดทรงผมให้ดูดีหน่อย ผมชอบเล่นปั้นดินเหนียว เลียมไม่ยอมใช้ฟองน้ำอ่ะ เสร็จแล้วล่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊าย
บายบาย บายเอาอีก ให้เอาเอาอีกอ่ะ เอาอีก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  เอ๊ะ
สวัสดีสวัสดีสวัสดี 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 มาเล่นดินเหนียวในบ้านกัน เล่นดินเหนียวกัน ผมชื่อรูเบน และนี่พี่ชายผมเลียมครับ น้ำจะทำให้ดินเหนียวนิ่ม ผมจะทำหัว ส่วนเลียมทำอะไรอยู่อะ
ทำหัวเหมือนกัน
ปากกว้างกว้าง หู หวีผมสักหน่อย ดูดีอ่ะ เอ้ยหล่อแล้วอ่ะ จัดทรงผมให้ดูดีหน่อย ผมชอบเล่นปั้นดินเหนียว เลียมไม่ยอมใช้ฟองน้ำอ่ะ เออ เสร็จแล้วล่ะ
บ๊ายบาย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 
ดิปซี่มีตาสองข้าง
อ๋อ ดิปซี่มีตาสองข้าง หนึ่ง สอง ดิปซี่มีตาสองข้าง ดิปซี่มีตาสองข้าง
ดิปซี่มีปาก
ปากดิปซี่ ปากดิปซี่ ปากดิปซี่
ดิปซี่มีจมูก
นี่ไง จมูกดิปซี่ จมูกดิปซี่ จมูก
ดิปซี่มีหูสองข้าง
นี่ไง หนึ่ง สอง ดิปซี่มีหูสองข้าง
ทิงกี้วิงกี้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 วิง เอโอ
เอโอทิงกี้วิงกี้
เอโอดิปซี่
ทิงกี้วิงกี้มีตาสองข้าง
ทิงกี้วิงกี้มีตาสองข้าง
อ๋อ
หนึ่ง สอง
โอ้ หนึ่ง สอง ทิงกี้วิงกี้มีตาสองข้าง
ใช่
ทิงกี้วิงกี้มีปาก
ปากทิงกี้วิงกี้
โอ้
ปากทิงกี้วิงกี้
โอ้ ปากทิงกี้วิงกี้
ใช่
ทิงกี้วิงกี้มีจมูก
จมูกทิงกี้วิงกี้
โอ้
จมูกทิงกี้วิงกี้
จมูกทิงกี้วิงกี้
ใช่
ทิงกี้วิงกี้มีหูสองข้าง
ทิงกี้วิงกี้มีหูสองข้าง
โอ้
ทิงกี้วิงกี้มีหูสองข้างหนึ่ง สอง
ทิงกี้วิงกี้มีหูสองข้างหนึ่ง สอง
ใช่
บ๊ายบายดิปซี่
บ๊ายบายทิงกี้วิงกี้
ลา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 
เอโอ เอโอลาลา
เอโอดิปซี่
ลาล่ามีตาสองข้าง
ลาล่ามีตาสองข้าง หนึ่ง สอง
หนึ่ง สอง ลาล่ามีตาสองข้าง
ลาล่ามีปาก
ปากลาล่า ปากลาล่า
ปากลาล่า ปากลาล่า
ใช่
ลาล่ามีจมูก
จมูกลาล่า จมูกลาล่า
จมูกลาล่า
<laughs>
ลาล่ามีหูสองข้าง
ลาล่ามีหูสองข้าง ลาล่ามีหูสองข้างหนึ่ง สอง
ลาล่ามีหูสองข้าง หนึ่ง สอง ลาล่ามีหูสองข้าง บ๊ายบายดิปซี่
บ๊ายบายลาล่า
ลาลาลา
เอโอพอ
เอโอดิปซี่
ดูนั่นสิ ไม่มีใครเห็นตาปากจมูก หรือหูของโพเลย เพราะเขาใส่หมวกของดิปซี่อยู่
หมวกดิปซี่
พ่อหมวกดิปซี่
โพตัวซน
พอตัวซน
พอตัวซน หนีเร็ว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 พอตัวซน
พอตัวซน
พอตัวซน
พอตัวซน พอตัวซน พอตัวซน เฮ้ยพอตัวซน พอตัวซน พอตัวซน เฮ้ย พอตัวซน
หนีหนีหนี
เฮ้ย อย่าหนี หายไปไหนเฮ้ย เฮ้ย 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 ออกกันนะ
ออกกันนะ ออกกัน
ออกกันนะ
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 ออกกันนะออกกันนะ
ออกกันนะ
ออกกันนะ ออกกัน ออกกันนะ ออกกัน ออกกัน
ออกกันออกกัน
โอกันนะ โอกัน
โอกัน
โอกัน โอกันนะ เอ๊ะโอ
หมดเวลาสนุกแล้วสิ หมดเวลาสนุกแล้วสิ หมดเวลาสนุกแล้วสิ
ไม่ไม่ ไม่ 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 ไม่
บายบายทิงกี้วิงกี้
บายบาย
บายบายดิปซี่
บายบาย
บายบายลาล่า
บายบาย
บายบายโพ
บายบาย
จ๊ะเอ๋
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 ไม่
ไม่
บายบายทิงกี้วิงกี้
บายบาย
บายบายดิปซี่
บายบาย
บายบายลาล่า
บายบาย
บายบายโพ
บายบาย
ตะวันลับขอบฟ้า เทเลทับบี้บอกลาบายบาย
บายบาย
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 บายบาย